สวัสดีครับ เราก็กลับมาอยู่กันในไลน์เกมเศรษฐีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้เนาะไม่มีอะไรมาก เราคิดว่าเราจะมาสุ่มหาจี้ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะนั่นก็คือจี้ที่มีชื่อว่า อะไร หลุมดำหรอไม่ใช่เราจะมาหาเรืออวกาศโล่นะครับ เพราะว่า เราคิดว่าในอนาคตอาจจะมีตัวละครหลาย ๆ ตัวมาที่ มันไม่มี คูณเมืองในตัวอะอย่างฮารายองอ่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีแปลนในตัวแต่มันไม่มีคูณเมืองเอเลเซ่อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีคูณเมือง เพราะฉะนั้นเราคิดว่าหาไว้ก่อนน่าจะดีใช้ไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ค่อยว่ากัน เขาเรียกอะไรนะมีดีกว่าพอจะใช้แล้วมันไม่มีอ่ะโอเคก็วันนี้เราจะไม่เปลี่ยนภาษาอะไรเลยเนาะเราจะใช้น้องนักบิดป่องแป้งนะครับมาเป็นกำลังใจในการสุ่มให้กับเราโอเคไปเลย50เพชรแรกจาก 39,000นะครับดูว่าจะเสียไปเท่าไหร่สำหรับจี้1ชิ้นนี้นะครับก็ A บวกใช้แค่8เนาะ ต้องเตือนสติตัวเองไว้ก่อนอ้าวเต็มแล้วเหรอ เพราะว่า จะคิดว่า A บวกใช้10 A บวกใช้8 A ใช้12อ่ะโอเคไปอ่ะ A มาแล้วครับ ปรับ ขออย่างนั้นก็ได้ให้หมดสัก 5,000 ก็ดีนะ ขอแค่ 5,000 ได้ไหม เพราะว่าจะได้เลือกลูกบาศก์ 5,000 ก็คือเหมือนได้จี้ฟรีมา1จี้อ่ะขอสัก 5,000 นะ GM โอเคปรับจี้อีเวนต์มาแล้วครับเมื่อกี้มีบั๊กด้วยเนาะก็ A บวกมาแล้ว1ขาด A บวกอีกต้อง7ต้อง7แน่ ส่วน A นั้น ขาดอีก10พูดแล้วมันก็เศร้า ภาษาไทยมันไม่ค่อยออกเลยอ่ะ A บวกมาอีก1อันแล้วครับ A บวกขาดอีก5เอ้ยใช่ไหมมี3แล้วไหมแต่ค่อยไปนับขอสุ่มไปก่อน ถามว่าจี้2อันเนี้ยควรหาจี้ไหนเราคิดว่า ถ้าอยากได้ในอนาคตควรหาจี้ เรือโล่อวกาศเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าในอนาคตจะมีตัวละครที่มีแปลนในตัวแต่ว่าไม่มีคูณเมืองไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ ฮารายองเอลิเซ่คีมุน ลาม ยอมรายอย่างเงี้ย ก็คือไม่มีเมืองภายในตัวเพราะฉะนั้นจี้ชิ้นนั้นจะตอบโจทย์ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามีจี้ชิ้นเนี้ย คู่กับตัวมีแปลนอะอนาคตคือหมวกอาร์คชิลเราอาจจะไม่ต้องหาไงเพราะว่าหมวกอาร์คชิลอะมันป้องกัน2ครั้งก็จริงแต่ว่ามันไม่ป้องกันการดักเนาะมันจะแค่ป้องกันการดึงดูดกระชากอะไรพวกเนี้ยมันป้องกันหมดเลยแต่ว่าการดักต่างๆจะไม่ป้องกัน เพราะฉะนั้น จี้ชิ้นนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางออกเนาะสำหรับ คนที่ไม่อยากหาหมวกอาร์คชิลในอนาคตแต่สุดท้ายถามว่าหาไหมก็หาถ้าเพชรเหลือใช่ไหม เพชรหาก็เพชรเหลือก็หาได้หาได้ทุกที่แหละถ้ามีเพชรอะ A มาอีกหนึ่งแล้วครับ ปรับA มาอีกหนึ่งละ รำคาญจังเลยจี้เต็มบ่อยน่าจะแบบเพิ่มให้สักช่องจี้สัก10,000แต่ตอนนี้ขอ A บวกได้ไหม A บวกอะขอ A บวก A บวกแบบจุกๆ แบบมาติดกันสัก 2-3 อันอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าหมดสัก 4,000 ก็ดีมากเลยนะ GM คือนะ มันเป็นจี้เสริมอะมันก็ควรจะหมดน้อย อย่าให้หมดเยอะเลย โบะ โบะโอ้ A มาเยอะเนาะ A มาเยอะแล้วไง ก็ไม่ปิดอะถ้า A บวกไม่ออก ขอ A บวกบ้าง ชื่อไม่ขึ้นเลย หมดไป 1,000 แล้วนะครับ โบะA บวกมาอีกหนึ่ง ขอปาฏิหาริย์แบบ ปิดสัก 3,000 ปิดสัก 3,000 เนาะ ปิดสัก 3,000 จะดีใจ แบบจะแบบ so happy มาก แต่มันคงจะเป็นไปบ่ได้ โบะ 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 ไม่ออก โบะไม่ออก A ไหม A มาสักชิ้นหนึ่ง เบอร์ เบอร์ ก็ช่วงนี้ถ้าพูดช้าก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่าเรียนออนไลน์อยู่ <laughs> อย่าหาทำนะทุกคน เป็นไง ก็ยังไม่ออก โอเคไปต่อ ขายจี้ก่อน ขายจี้ก่อน เดี๋ยวเหลือสัก 7,000 เนี่ย เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูนะว่าขาดอีกอย่างละเท่าไหร่ ถ้าเมื่อกี้มีการแบบ dead air หรือว่าพูดไม่ต่อกันไม่ต้องแปลกใจนะ คือครูเรียกตอบคำถาม ก็อย่าว่าไปสิ ครูก็ต้องสนับสนุนเราสิ เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ ใช่ไหม โบะA บวกมาอีกหนึ่งนะครับ รู้สึกขาด A บวกอีก4มั้ง น่าจะใช่ ขาด A บวกน่าจะอีกแค่4เราว่า A น่าจะเกินแล้วแหละ โบะ โบะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนเนาะ ว่าขาดอีกอย่างละเท่าไหร่ตะเดน ขาด A บวกอีก4แล้วก็ขาด A อีกแค่1อันเนาะ4ชิ้นนั่นแหละ คือสิ่งที่ มันจะทำให้ออกยาก4ชิ้นสุดท้าย ขอขายจี้ก่อน โบะ โบะ อ่ะ ขายจี้ A ทิ้งไปให้หมด สัก100ชิ้น นะจ๊ะ อ้อย กดยกเลิกสิ โอเค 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 ไปต่อ ไปต่อกันเลย โบะ อีก4อันสุดท้ายนะครับ A บวก ส่วน A ขาดอีก1เนาะ โบะ โบะ โบะโอ้โหกริบ สีทองอย่างเงี้ยมาอุ้ย เธอฉันได้ที่เปลี่ยนสีมาเธอ ทำไม <laughs> คือได้ที่เปลี่ยนสีมาคืออีเวนต์นี้ก็ต้องทำแล้วแหละเพราะได้ที่เปลี่ยนสีมาแล้ว โบะอ่ะ A ขาดอีก3นะครับ อุ๊ยอุ๊ยดวงดีอยู่ คือหมดแบบสัก 5,000 ก็ได้ไหม หมดสัก 5,000 เพชรอะเอาสัก 4,000 เพชรก็ได้คือ เก็บมันจะได้เป็น 40,000 ไงเพชรมันก็หายากนะ GM เห็นว่ามันมี 30,000 อะกว่ามันจะเก็บได้ 30,000 อะมันข้ามอะไรมาหลายๆอย่าง เนาะ มันข้ามอะไรมาเยอะ จีมอนเตอร์ต่างๆอะ มันหายไป พูดแล้วมันก็เจ็บ บอกเลยว่า คะแนนลัคกี้ไม่ออกเลย โบะ โบะเอ๊ะรู้สึกตอนนี้ A นี่จะแบบ หายไปเลยเนาะ คือ A ไม่ออกมันก็คือปิดไม่ได้นะอีก1ชิ้นเนี่ยเห็นอย่างนั้นอะ โบะแต่ A บวกก็สำคัญนะ A บวกขาดอีกตั้ง3ชิ้นA ไปครบแล้วนะครับตอนนี้ขาด A บวกเนาะ A บวก A บวกปุ๊บ บวกเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ A บวกที่เราอยากได้เป็น A บวกเราไม่รู้แต่ A บวกที่เราอยากได้มาแล้วเนาะอ่ะขาดอีกทั้งหมด2ชิ้นเนาะ A บวกเนาะ ก็ ขอให้ปิดน้อยๆนะตามที่เราหวังไว้เนาะไหนๆก็ได้เปลี่ยนสีมาแล้วก็ GM ก็อย่าใจร้ายกันเลยเนาะอย่าใจร้ายกันเลยเนี่ยออกมาได้แล้วอีก2ชิ้นอะ ให้อภัยแล้ว ออกมาโบ๊ะโอ้ไม่ใช่ เนี่ย ถ้ามันออกอีกอันนึงอะ ต่อไปอะที่ออกยากอะ คืออันสุดท้ายแล้วนะ อันสุดท้ายก็คือออกยาก โบ๊ะ คะแนนลัคกี้เต็ม แต่ครั้งนี้คะแนนลัคกี้ไม่โชว์ฟอร์มเลยขอ A บวกจากคะแนนลัคกี้สักชิ้นหนึ่งเนาะ ก็อยากจะบ่นกับ GM เหมือนเดิมว่า ทำไมมันไม่มีกด10ครั้งเราได้10กล่อง ใช่ปะ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าทำไมมันไม่มีเราอยากได้แบบนั้นคือมันไม่ต้องนั่งกดทีละกล่องไง คือกด A บวกถึง S อะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ไง เนี่ย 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 อารักเน่ได้รับจี้ เอ้ยนี่ไงได้รับจี้มาแล้วขาดอีกชิ้นเดียวนะครับขาดอีกชิ้นเดียว โบ เนี่ยขออีก600ได้ไหมโอ้ โบโอ้ โบโอ้ ชิ้นสุดท้ายแล้วโบโอเคปิด อีเวนต์นี้ใช้แค่ 4,000 นะทุกคนใครอยากทำก็มาทำตามกันได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแลกจี้กันเลยนะครับก็จี้ที่เราจะแลกมาก็คือจี้ โล่สุดแกร่งเนาะเพราะว่าเราอยากได้เรืออวกาศโล่อ่ะไป หนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เมื่อรับต้องรับอันนี้ก่อน ต้องรับอันนี้ก่อนต้องรับอันนี้ก่อนเกือบ โบโอ้เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้หรอกอันดีๆอ่ะไพ่หมีทาโร่มาสักอันหนึ่งสิ ฉันขอสั่งไพ่หมีทาโร่รองเท้ากระโดดดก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  ได้3ครั้งเหรออ๋อ3ครั้งก็3ครั้ง อันนี้ก็3ครั้งเนาะ เอาไว้อัพจี้แหละ X บวกพวกเนี้ยGM บอกว่าได้ไอ้นี่ไปแล้วอะได้เปลี่ยนสีไปแล้วอะ ก็ พอแล้วแหละ โอเค กดรับต่อ โลใช่ไหมจะกดผิดหรือเปล่า อีกทีหนึ่งกดโล แบบเรียบร้อย แลกมาเลย โบ เรืออวกาศโลมาแล้วนะครับแต่เราจะไม่เลือกแค่นั้นเพราะเราจะแลกเป็น limited editions บอกเลยมาแล้วโบ ป้ามเรียบร้อยปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ จี้ใหม่เนาะ ก็ใช้ไปทั้งหมด 4,000 เพชรนะครับของ ID แล้วนะ 4,000 เพชรเนาะก็ถือว่าปิดน้อยแล้วก็ตอนเนี้ย ลูกบาศก์ Apple ที่เป็นตัวชดเชยของ Evo d i l i t ก็ ทาง GM ก็แจกเข้ามาแล้วนะครับก็ เข้าไปรับแล้วก็ไปเลือกรางวัลกันได้เนาะอยู่ข้างล่างขอโทษทีนะครับของดองเยอะไปหน่อย ปั๊บนี่อยู่ตรงนี้เข้าไปไอ้นี่ได้เนาะเข้าไปรับได้นะครับก็ โอเคเนาะสำหรับอีเวนต์นี้เนาะกดอะไรเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าปิดน้อยเพราะว่าน้องป่องแป้งมาเป็นกำลังใจให้กับเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ไทยนะครับถ้าไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ระมัดระวังตัวเนาะ ล้างใช้สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเราด้วยเด้อ